สวัสดีครับผมเอลายไก่ต่อครับผม
สวัสดีครับผมป๋าเอกซุ้มเพชรโสภาจ้าครับ
วันนี้มาตกปลากดอีกแล้วครับก็ คลิปนี้ EP 16ครับผม แม่น้ำปราจีนบุรีครับ นี่ครับสภาพไม้ บรรยากาศยามแลงครับผม
แรงอีหลีแล้วนี่
<laughs>
บรรยากาศยามแลงครับ
ครับ ก็ วันนี้ก็ใส่เงี้ยได้ละ นี่ปลูกเงี้ยใส่ปะ เงี้ยโสภาจ้าครับผม นี่ครับ เงี้ยหมักโสภาจ้าทีเด็ดเลยครับผมโอเคครับรอลุ่นน้ำกันยาวๆผม
นี่ครับ
คืนนี้
เงี้ยมาก
<laughs>
ได้ล่ะเนี่ยครับ
โอ
เงี้ย้มาก KFC ครับ โอ้พอดีมีกระป๋องบะหมี่ครับ จับได้กระป๋อง KFC ก็เลยเอามาใส่ ไอ้นี่ไปก่อนครับ
โอเคครับ
ใส่ป้องเงี้ยไปก่อน
เอาบรรยากาศยามแลงมาชมครับผม
ครับ
โอเคครับรอลุ้นกันครับ EP ที่16ครับว่าสิเป็นจังไดครับ
ใจเย็นๆเบาช้าๆ
<laughs> ก็ อุปกรณ์มื้อนี้ก็ เป็นคันเบ็ด6ฟุตครับผมนี่แหละกับกล่องก่อน ครับผม คันเบ็ด6ฟุตครับ
ขันมัน
ลอกก็ใส่ใหญ่ๆแน่เด้อครับเพราะว่าลงแม่น้ำ เอ็น นี่ล่ะเอ็นสายหลัก50ปอนด์ครับ แล้วก็ เอ็นสายหน้า40ปอนด์ครับผม ต้องจัดของ แห้งๆของหนักๆนะครับลงแม่น้ำ เพราะว่าเคยใส่30ปอนด์เอาบ่อยู่ครับผม ลงแม่น้ำอาจจะมีของ ซ่อนอยู่ก็ได้โอเคครับเราลุ้นน้ำกันครับผม ลงเบ็ดก่อน มาครับ เจอพุ่มอีกแล้ว มาลุ้นกันครับพุ่มนี้ สิเป็นจังใส เงียบจังไหนปลากินจนวัดประทัน
ทำที่นี้พี่น้อง
<laughs> นี่ครับ ไม้เสร็จแล้วเห็นบ่
มาละ
เห็น ช่างไฟห่างครับต่อไฟห่างครับ นี่แหละครับสภาพไม้ สำหรับเอไล กับปลาเอก งัดเข้าไปวู้ ไปไกลเหรอ
ต่อไปห้างนี่มันเมียปลาบ่หรือยังไง
<laughs> นี่ครับ ลงเบ็ดแล้วก็ล้อรุ่นวันนี้ ดูดดูดครับดูดดูดครับดูด ดูดครับดูดดูดยวบยวบดูดยวบยวบ ใส่ครับผม ใส่ครับผมใส่สวยครับผม ว้าว ดูดยวบยวบดูดยวบยวบ โสภาจ้า ยบยวบยบยวบดูดยบยวบยบยวบ โอ้โอ้โอ้คุณคันพุ่นนำอีกแล้วคุณ สุภาจ้า ตีน้ำครับ รอมันออกมา เรียกร้องความสนใจครับ ร้องอ่ะ โอ้ มาแล้วครับ โอ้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  มาแล้วครับของมาแล้วครับ เสร็จแล้ว โอ้ย
ปล่อยไปเลย
อู้ มา
โยมาแล้วครับมาแล้วครับของมาแล้ว
ของมาเลยครับ
สภาจ้า
โซฟาจ้า <laughs> ใต้น้ำตื้นครับผม เห็นน้ำตื้นๆว่าสิว่ามีของ สวยงามครับผม โอเคครับโซฟาจ้า ว้าว
ไอ้โสภาน้ำนี้ นี่ก็โสภาจ้า
ว้าว สิเด
สมุนไพร
ฟูดิเป
สมุนไพร
โซฟาจ้า ว้า
โอ้ยตีนแห้งเลยแม่ ขาอยู่ขานั่นครับ
โอ้ขาเจดีเลย โซฟาจ้า
นี่ไหม ลองนี่ไหมลองบ่
โอ้ my god มาแล้วครับ ใส่ของมาแล้วครับใส่งาม โอ้ หย่อนลงกินเลยครับผม ตอนนี้กดถ่ายคลิปอยู่ นั่นแหละ สวยงามครับผม ใส่งามครับ โลบวกครับ โสภาจ้า โอ้ งัด งัดเอางัดเอางัดเอางัดขึ้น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 เลยวะ มันน่ะมันบ่มัน <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยเอาไม่เอาโอ้ย
อีหลีว่ะ โอ้ไม่รู้
เอาแล้วเอาแล้วแล้วครูมาแล้วครับครูมาแล้วไปเอกครับ
โอ้ โอ้คุณหลอกดาวตัวนี้ขั้นเบ็ดห้าขั้นนี่
ครูครับ
คุณหลอกดาว โอ้คุณหลอกดาวอีหลีว่ะโอ้
ครูครับครู
โอ้
ไปเอกบอกว่าครูมาครับ
มาเดี๋ยวขั้นเบ็ดเพียโอ้พี่หน่อยดู action คัน คุณอ่ะ ว่าเห็นคันโต โอ้พี่น้อยตาตีเลยว่ะ
โสภาจ้าวู้ ของครับมาแล้วหนักตึงเลย โอเควางก่อน
ตึงเลยบางหนึ่งนี่โอ้บางหนึ่งนี่
เอาครูมันก่อนครับ
โอ้
โอ้ สีนี่แม่พอได้มวนมัน
โอ้
โอ้โห วันหนึ่งกับทันกล่องใส่ไปตาตีเลย
ตาสวนเลยแล้ว พี่นุ้ย เอาอีกแล้วนี่ของแท้นี่
อู้เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ของแท้นี่ ของแท้นี่
เอาเลยครับปลาเอกงัดแล้วครับ
ของแท้
คู่กันครับผม
มา
คู่กันครับ คู่กันครับ ใจเย็นใจเย็นติด
โอ้คือติด โอ้
โอ้ติดซ้ำวะ เสร็จ ติดครับติดต่อครับ
ตึบตึบตึบอยู่ได้นี่มันรุดดอกปลาติดแล้ว
จับเอ็นจับเอ็น
นี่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 ไม่
จับไม่ขึ้นมาจับไม่ดึงเลย
โอ้บกขึ้นวะ นี่ตะกัวจะนี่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 ปลาปลา โอ้
ห่วงพ่อมา เดี๋ยวไป
ทำผ้าจ้า ทำผ้าจ้า
ได้เสียวะ โอ้ย เดี๋ยวเบียด โอ
โอ้ยไป้ใส่อีก
เอาผมออกคือออกน้ำหนึ่ง ของจี ของยมมองหันครับผม ของยมมองหันครับ รอลุ่นเลยครับ รอลุ่นเลยครับรอลุ่นเลยครับ มาแล้วครับ ใส่สวยครับผม รวดเร็วทันใจ โสภาไหมจ๊ะโสภาจ้า ใส่งามครับ ถือคันล้อเลยครับ เพราะว่าเนี้ยมลงไปเห็นมันนอนอยู่หันครับ
โอ้
ยังบอกแง่ๆอยู่เด้อยู่หันน่ะ
ลองแน่ลองมึงแน่เลยบ่
ปลาเอกยัดไปแล้วครับ ได้ยินทั้งกลางวันกลางคืนแหละ
แล้วโอ้โห
นะครับปลา
ใกล้จะถึงนี่ยิ่งมาเป็นขบวนเลยอ่ะ
อยู่พุ่มนั้นครับอยู่หม่องโคนไผ่ครับผม วิธีการอ่านไม้
อ่านออก
ตกแม่น้ำ กลางวันครับผม โยนลงไป โอ้ยบ่หอด
เนี่ย
รอเลยครับถือคันรอเลยครับ ตอดแล้วครับผม สังกวัด
เพราะว่า
ที่น้ำเอื้อนครับ เรียกร้องความสนใจ ดูดแล้วครับดูดแล้วครับ รวดเร็วทันใจครับผม นี่แหละครับวิธีการอ่านไม้ โสภาจ้า เหมือนเซียนเลยอ่ะ <laughs> ใส่สวยครับใส่งามเลยครับผม
เป็นโปรแล้วนี่
ยืนใส่เลยเนาะลองมือเสีย ครับ ใช่ละกล้อง โสภาจ้า ใส่งามใส่งาม
สภาจ้า
โอ้ไปอีกจัดแล้วครับ
สภาจ้า
ของครับผม
ของหวาดครับโอ้กินไต่ค้างเลย <laughs> โอ้เหงือกเขาเหงือก
โอเคครับเจออีกพุ่มหนึงแล้วครับ นี่ครับสภาพพุ่ม โอเคน้ำไหลๆอยู่ครับ มาเอามาลุ้นน้ำกันพุ่มนี้เป็นยังไง
เนื้อที่บ่ได้ผสม มักไว้ยังมีอยู่เอาวันนั้นมาแต่งเอาก็ได้หรอกครับเดียว ไม่ยาก
ครับ ยังไงวะ งัดเข้าไปครับ โอ้น้ำตื่นไว้ตรงนี้ ไม่หอดไก่ปลาปะ โยนอ้อยครับเพื่อเรียก ตีน้ำครับเรียกร้องความสนใจ ดูดแล้วอู้ยดูดอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย ขนาดจับคันอยู่ดินี่
มันปล่อยแล้ว
อุ้ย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 
จะวัดแต่มันปล่อยแล้ว
มันจุดอยู่ลองว่างัดอ่ะ
อย่ามันปล่อยพอดี เสื้อรถนะเบิ่งอยู่
โอ้ยงัดมันหนักอยู่ไหม
หนักคัน
ขนาดจับคันไว้ดินี่ ว่าสิงัดโชว์ท่านผู้ชมจังหน่อย ไก่ปลาด้วยนี่ ตาม เฮีย เลี้ยนเดี๋ยว
เรียนไง
ของเขาครับของใหญ่เขาครับ พี่น้อง มาแล้วครับของใหญ่ครับ อู้ดูดวืดเลยสองเฮียแล้ววืด เอาตีน้ำเรียกร้องความสนใจครับ มันต้องโดนให้ได้ยักเทียละ มันตึกแล้วหันมันอาจจะตกใจอะแต่ว่าน่าจะมีหลายตัวอยู่ดอก คือว่าก่อวะ
เบ็ดหักเลยหรือเปล่า เอาแม่
นั่นมาแล้วครับมาแล้วครับผม มาแล้ว
ใส่กำลังสีดื้อ
ใส่งามครับผม มาแล้ว
กำลังสีดื้อด้วยนี่
รอจนมา
โอ้ ไปออนซอนเลยว่ะ
โสภาจ้า
ของเราทำไมไม่มา โอ้
นี่แหละครับ ตามคาดครับ ภูมิสวย วัดผาดไปสองเทีย
นี่ละใส่นี่ละ
ใส่ไงบ่ผาดเด้เนาะโบ๊ะเลยเด้เนาะ
วาย
หกว่าฉันโยนบ่แม่นวะ กันใจก่อน
โอ้โห
มือ <laughs> พาช่องเลยว่ะ
สนุกเลยว่ะ
เออ พาช่องนั้นพอดี
เอาขึ้นกันแล้ววะ กากบาทเลยกาเบอร์หนึ่งเลยนี่
พุ่นขึ้นดูพุ่น ดูดแล้วครับดูดแล้วคามือเลยครับผม คามือเลยครับ โอ้ใส่งามอยู่แล้วครับ ดูดคามือเลยจ้า โสภาจ้า
อย่างวะ
แต่เล่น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  นี่แหละครับ คำว่าโสภาจ้าครับ
ใช้โสภาจ้าเรารู้สึกเป็นยังไง
รู้สึกโสภาจ้าละตามซื่อละ
โอ้ บ่ได้หยังเลยตัวนี้ ได้โสภาจ้าอย่างเดียวตัวนี้
สองแล้วครับพรุ่งนี้ ใส่สเต็ปเทปโยนนี่
โอ้
แน่นอนวะ
ต้องสิงคโปร์เลย
<laughs> พูดละสิไปติดอยู่ของพูดละ <laughs> บ่ลงเลยพูดละ โอ้
ปันได้กอบเลยว่ะ เอาแม่
โอ้ ดึงคามือเลยครับ ของครับ
อยู่บ่
โอ้อยู่แต่ของไม่
อยู่เอาเดี๋ยวเก็บขึ้นเอาเลย
โอ้ ของแท้ครับ
เดี๋ยว
โยนปึ๊บสัตว์ปั๊บเลยครับ
โอ้ยจับขั้นมันเขาเลยเว้ย ปีนจับมันก็นะมานี่
โอ้มาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วหลุดแล้ว <laughs> โอ้ดินออกเองเลยครับผม โยนปึ๊บสัตว์ปั๊บเลยครับ ใส่งามอีกแล้ว
รอดมาไหม รอดมานี้
ว้าว ใส่งามอีกแล้วครับโซฟาจ้าครับ3แล้วครับพุ่มนี่ โถกโชกันแบบ
ลง ลง
โอ้ปากเกือบฉีกวะเกือบบ่ได้วะ โอเคครับพุ่มงามๆครับ ใส่สวยๆ3เตรียม ใช่ไหม โอเคครับผม ชมผลงานรวมครับ
ครับ
ขอเก็บของกลับแล้วครับผม ครับผลงาน
โอ้
<laughs> พอได้กินครับผม ครับ ใส่โบโบ
ใส่โอ้โอ้
ใส่เอเอ
จะกลายเป็นงานน้อย
เดี๋ยวเรากลับกล่อง โอเคครับผมก็ พอได้ครับมื้อนี้ EP ที่เท่าไหร่วะ15 16พอได้ครับมันๆครับโอเค ก็ฝากกดติดตามครับทาง YouTube เอไลไก่ต่อบ่าวอีสานหากินครับ ก็เงีย ตกปลากด โซฟาจ้าครับของป้าเอกครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ลาเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สภาพจ้า
<laughs> โซฟาจ้า
ไม่เอาขึ้นเรือไปเลย
ขึ้นเลย
เอาเรือมาก่อนดิ
ยกไป
โอ้ยเอาเรือมาขึ้นมีทีเดียว